ครับผมสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับนายอมดิแล้วก็ เกม เออ ก็ เกมเดี๋ยวดิแดกน้ำก่อน <coughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายขั้นเนื้อขั้นตัวกำโทษก็อยู่กับเกม ยิงช้างนะครับก็ไม่รู้ความนำเพลงครับเล่นเลย อู้ นี่มันที่ไหนอ่ะนี่มันทุ่งหญ้าสวนา พระเจ้าเดี๋ยวเอ้ยไอ้เหี้ยช้างบินอ้า โอ้ยสัตว์ <coughs> ครับไป อุ้ยเหี้ยช้างช้างช้าง โอ้โห first blood เอาคลิกขวาซูมครับลืมบอกไปโอ้ยเหี้ย อุ้ยสัตว์ จะโดนช้างเยิบนะครับ กำโอ้โหเหี้ยมาเยอะกว่าเดิมอีก เฮ้ย โอ้ยคันคอ เชี่ย ไอสัตว์ elephant elephant everywhere ครับ ไอ้เหี้ยเวลายิงแม่งอย่างกับ sniper elite เลยสัตว์ ยิงแล้วแม่งมี ดูลูกกระสุนด้วยนะไอ้เหี้ยมาพ่องอ่ะ โอ้โหไอสัตว์กำเอ้ย โหช้างช้าง ช้าง เฮ้ยไอสัตว์ อ้าวกำ โธ่ โอ้ย กระตุกด้วย ครับเอาใหม่เอาใหม่ โอเค โอเคไหนสัตว์มันเข้ามาเอ๊ะผมเมื่อก่อนผม เฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ยแม่งลอยอ้า โอ้โหเฮ้ย <coughs> เฮ้ยกูว่ามันโหดกว่าเมื่อก่อนที่เล่นนะ เฮ้ยหรือว่าผมกากลง What the fuck ช้าง นั่นไง เฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ยแม่งมี โอ้ยน้ำมูกไหลเลย <laughs> เฉียเอ้ย นั่นไงเพื่อไอ้เชี่ยช้างหัน กำ เจอไหมเจอไหมโอ้ยสัตว์ เดี๋ยวเราต้อง stand and stay ครับ สัตว์เอ้ย
Killing spree.
เฮ้ยเฮียโถ่ไอ้สัตว์เอ้ย เอาใหม่ แม่ง เดี๋ยวกัน โอเค <coughs> มาครับต่อกระเบื้องครับต่อกระเบื้อง <coughs> สตาร์จะเป็นไรไปอ่ะ เจ็บแม่ โอ้ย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  ไอ้เฮียแม่ง วาร์ปมาข้างหน้าผมเลยช้างแม่งบินได้เยอะเค สัตว์ปุ๊บ เฮ้ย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  วิ่งมาหาป้า ให้ช็อตที่อะไรกูยิงตีนชัดเลยเนี่ย แต่ก็ช่างมันครับ มันจะเยอะเกินไปแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ย Dominating ไหน โหไอ้สัตว์แม่งวิ่งมาอย่างนี้ก็ตายสิครับ ดูแม่งวิ่งมา ยิงไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้ ไม่อย่างกับกูเล่น โอ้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  สัตว์เจ็ดแม่โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ กำ <coughs> เอาใหม่ใหม่ แม่ง ผมก็จะเป็นคนหนึ่งที่เล่น ไอ้เกมนี้เหี้ยอย่างนี้ได้กากที่สุดแล้วครับ ให้ตายสิ ผมว่าผมคงต้องไปศึกษาจรชาวไร่แล้ว นี่มัน เป็นเกมที่อัปรีที่สุดก็ว่าได้ <coughs> เฮียไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้ตายสิพวกช้างนี่มันอะไรกันเนี่ย อุ้ยติดกำ <coughs> อ้าวกูจะลั่นลงพื้นทำไมเนี่ย นี่ลงกัน ตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัยว่ะ
Headshot.
สัตว์
Killing spree.
สัตว์ ก็มันสัตว์นี่หว่ากำเอ้ยจะ ไอสัตว์พ่อมึงดิพ่อมึงดิ พ่อมึง เฮ้ย โอ้ยเยอะเค มากันเป็นแก๊งเลยอ่ะมาเป็นแก๊งเลย นี่มันมหกรรม เชื่อ เฮ้ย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 อย่าไอสัตว์โอ้ยอีกแล้ว ทำไมกากงี้ <laughs> หายอ่ะ เอาใหม่ไป โอเคครับ ไม่นะทำไมเมื่อก่อนผมเล่นแล้วมัน ผมยืนแถวนั้นแล้วมันไม่ตามวะแบบนานๆมันจะตามมาทีไอ้ที่คราวนี้แม่งตามมา หรือว่ามันเพราะมันอัพเวอร์ชันใหม่วะเนี่ย
First blood. Headshot.
ไอ้เหี้ยมันหลบได้อะ ไหนว่าโอ้โหไอ้เหี้ยมันมาจากข้างหลัง หลังผมเบยหลังผมเบยเฮ้ย เฮ้ย แล้วทำไมมันต้อง เอาเป็นว่าเอาช้างที่มันจะมาฆ่าผมก็ดีกว่า
Killing spree.
ไอ้เหี้ยเอ้ย จิตแค่
Dominating. Rampage.
สัตว์
Ultra kill.
โอเค
Unstoppable.
อย่าฆ่ากู
Godlike.
แม่งตามมาข้างหลังโอ้ยติด3ตัวเลย
Monster kill.
โอเคพุ้ยเหี้ย <coughs> อีกแล้วเหรอ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ร้อยผมก็จะไม่เลิกครับ แม่ง จากที่ผมไม่เครียดกลายเป็นโคตรจะเครียดเลย ดูดิ ไอ้เหี้ยช้างแม่งบิน <coughs> นี่มันยิ่งกว่า The Walking Dead ที่แม่งต้องวิ่งหนีซอมบี้ไอ้เหี้ยนี่แม่งวิ่งหนีช้างไอ้สัตว์แม่งน้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย